สวัสดีค่ะ สวัสดี ทุกท่านทุกคนเนาะ เออพี่นีก็นานแล้วเนาะเราไม่ได้เดินมา ตรงนี้นะพี่นีก็เดินมาเรื่อยเรื่อยเลยนะคะทุกคน คือเขาก็จะเขียนไว้ว่า ให้เงียบสงบแล้วก็รักษา ป่าธรรมชาตินะคะ อย่า ทำฟาร์มสกปรก แล้วก็ทำ เออเสียงดังคือ เขาเออ เปิดนะคะ คือ ไม่ให้ทำลายธรรมชาติ ไม่ให้เก็บ ไม่ให้เกี่ยวนะคะ อะไรทั้งสิ้นคือปล่อยให้เป็นธรรมชาตินะคะ คือ อนุรักษ์ธรรมชาติ เขาเขียนเอาไว้ทางทางเข้าเนาะ ต้องอ่านนะ เห็นป้ายอะไรต้องอ่านนะคะทุกคน นี่เห็นผักกูดพี่นี หรือเฟิร์นหรืออะไรนะพี่นีก็ไม่กล้า กล้าเก็บเนาะ เสียงน้ำตก ก็เป็นธรรมชาติจริงๆนะคะทุกคน นี่ก็ไม่ใช่ผักกุดนะคะ มันมีขนเนาะ คงเป็นเฟิร์นนะคะทุกคน เราก็จะลองเดินไปเรื่อยๆเนาะ เพราะว่าพี่นีไม่มีคนเลยนะ พี่นีไม่ได้สวนทางกับใครเลย เราก็จะเสียวๆหน่อยเนาะ เออ กลัวนะ <laughs> แต่อย่าหลอกตัวเองนะคะทุกคน เราก็จะไปโผล่ตรงไหนเนาะ ธรรมชาติก็จะสวยนะ มันก็สมควรที่เขาบอกว่า เออ ให้ช่วยกันอนุรักษ์ธรรมชาตินะคะทุกคน ว้าว สวยงามมากๆเลยนะ นี่แหละค่ะ เขาปิด ไว้นานมากนะ เพิ่งจะเปิดนะคะทุกคน ว้าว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  เราก็ดีใจตื่นเต้นนะ พี่นีก็เดินขึ้นไปข้างบนนะ คิดว่าทางนี้เขาไม่เปิด พอเดินขึ้นไปแล้วมันก็ปิด พี่นีก็เลย เออ เดินเรื่อยๆมาเนาะ <laughs> มาถึงตรงนี้อะไรก็แต่ก็กลัวนะ จะเสียวนะ แต่ไม่เป็นไรหรอกเจ้าป่าเจ้าเขา ปักรักษาคุ้มครอง ทุกร้านนะคะ คือ มันไม่ เพราะว่าที่นี่ก็จะเป็น เก่าแก่มากนะทุกคน เป็นเก่าแก่มาก ป่าก็จะเขียวมากเลยนะ อุ้ย สวยงามมากเลยนะ พี่นีก็ยังไม่รู้ว่าพี่นีจะกลับมาทางนี้หรือเปล่านะคะทุกคน เป็น ธรรมชาติจริงๆเนาะ กำลังเขียวเลยนะคะ จากเมื่ออาทิตย์ที่แล้วใบไม้ก็ยังเออ ไม่ขึ้นเยอะๆเนาะ เนี่ยทุกคน ก็จะเป็นเออต้นไม้เก่าแก่มากนะ เออแล้วเขา เคยมีคนเขามาขีดมาเขียนเออรูป เออพระพุทธเจ้าเนาะ สมัยก่อนนี้คนเขามาเดินเรือทำ ทำเออ เรือนะ เรือสินค้า ก็จะเป็นเรือสินค้าเนาะ ก็จะผ่านไปนะ โอ้ เขียวบรรยากาศดีมากนะคะทุกคน โอ้โห แบบ อากาศดีค่ะ บรรยากาศดีมากทุกคน ที่นี่ก็ เดินไปตรงไหน เดินไปตรงไหนดี เราก็มาคนเดียวเนาะ ยังไม่ได้สวนทางกับใครยังไม่เห็นใครเลยนะคะเขาเปิดนะเราก็เดินมาคนเดียวเราก็ไม่รู้ บางทีก็เสียวๆเหมือนกันนะ มาทางเขาเปิดให้เดินเราก็คงเดินได้เพราะเขาไม่ได้กั้นเนาะแต่เราก็อย่าไปเก็บไปเกี่ยวอะไรของเขา ที่นี่จะไปดูผักแต่จะไปดูข้างบนนู้นนะที่เขาให้เก็บได้นะเพราะว่าพี่นีเคยโดนมาครั้งแล้วก็เราก็จะกลัวๆนะคะทุกคน ธรรมชาติจริงๆนะคะทุกคน ธรรมชาติที่ สวยสด งดงามนะ เนี่ยอันนี้ก็จะเป็นเออ สะเดานะแต่เราไม่เก็บนะคะทุกคนเพราะว่าเขาเขียนป้ายไว้แล้วว่าให้รักษา อนุรักษ์ธรรมชาตินะคะ อย่ามาทำลายเออสัตว์ตัดชีวิต แม้กระทั่ง อะไรนะคะทุกคน ถังน้ำ แต่ก็แปลกใจนะเราก็ยังไม่เห็น ไม่เห็นมีคนเลยนะคะทุกคน ที่นี้ว่าจะขึ้นไลฟ์ตรงนี้ก็ไม่กล้านะเพราะเขาบอกไม่ให้เสียงดังเนาะ เสียงพี่นีไม่ต้องใส่ไมค์นะคะ ถ้าใส่ไมโครโฟนก็ไม่ได้เลย ทำไมไม่มีผู้คนเลยเนาะ บางทีเราก็กลัวหลงเหมือนกันนะทุกคน เพราะว่ามันแปลกใจเนาะ เพราะเราเดินมาเนี่ยไม่มีใครเลยสักคนเนี่ยปกติมันจะต้องมีคนเดินวันนี้วันเสาร์ด้วยนะ แต่ทำไมไม่มีคนเดิน ปกติมันจะต้องมีคนเดินนะ แปลกใจเนาะ เขาเขียนอะไรเอาไว้ทุกคนไปช่วยพี่นีอ่านน่ะ หน้าเนาะ แล้วก็เขียนอะไรเอาไว้ หินเก่าแก่นะคะทุกคน หินเก่าแก่มาก พี่นีก็แปลกใจเหมือนกันเนาะเดี๋ยวพี่นีจะขึ้นไลฟ์ตรงเนี้ย ทำไมไม่มี ไม่มีคนเลย เอ๊ะเราเหมือนได้ยินเสียงคนเนาะ เราเหมือนได้ยินเสียงคนอยู่ อยู่ตรงไหนไม่รู้เนาะ เขาก็จะมีป้ายอ่ะ เขาเขียนเอาไว้นะ Toute responsabilité คือว่ามัน มันเป็นอะไรเขาเขียนอะไร ก็มีเจ้าของเนาะ สงสัยเนาะ ใครอ่านออก ช่วยบอกพี่นีหน่อยนะคะทุกคน วันนี้เราก็จะไปออกจากป่าแล้ว ทำไม เนี่ย ทางนี้ก็จะออกจากป่า พี่นีจะขึ้นไลฟ์ตรงนี้นะคะทุกคน วันนี้วันเสาร์ แต่ก็แปลกนะไม่มีคนเลยนะคะทุกคน พี่นีจะนั่ง ขึ้นไลฟ์ตรงไหนดี แต่พี่นีก็คิดว่าจะต้องเดินกลับทางเก่านะคะ แต่เราจะไปเก็บผักก่อน ไปเก็บผักตรงนู้นก่อนนะคะทุกคน เพราะว่าเราจะเดิน กลับทางเก่า เพราะว่าถ้าเราไปทางนู้นมันก็จะไกลนะมันจะอ้อม อ้อมมากหรือยังไงเนาะ <laughs> ไป เราไปเก็บผักกันค่ะทุกคน ข้าม สะพาย นี่ก็โยกแล้วนะโยกแยกแล้วนะ เออให้เราก็เริ่มชื่นใจมีคนแล้วนะคะทุกคน มีคนถีบจักรยานมีคนวิ่งละ ตอนแรกเราก็คิดว่าเราก็กลัว เราก็เกิดอาการกลัวนะว่า ชู เราก็เกิดอาการกลัวว่าเรามาคนเดียวนะเขาเพิ่งเปิดทางบางทีเราก็กลัวหลงป่าเนาะ เออกลัว อันนี้เออ อันกุดหรือเปล่านะคะทุกคน เนี่ย ไม่รู้ว่าเป็นผักกุดป่ะมัน เดี๋ยวเราจะออกไปเก็บผักข้างนอกก่อนเนาะ เดี๋ยวเราก็ค่อยมา <laughs> ค่อยเดิน ก็โล่งใจหน่อยนะ เราก็คิดแต่ว่า ทำไมเราเดินมาตั้งแต่สองสามชั่วโมงแล้วเราไม่มีคนเนาะ เราก็คิดว่า <laughs> เราหลงป่า วิธีการเข้าป่าเนี่ยเขาจูงเราไปนะเพราะทางนี้เขาปิดมานานแล้วนะ เขาปิดมานานแล้ว อันนี้ก็ทำสะอาดสะอ้านเลยนะ อืม เดี๋ยวพี่นีจะออกไปเก็บผักข้างนอกหน่อย พบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ